จบกิจพระศาสนา ณ ถ้ำภูคา หลวงพ่อสงฆ์และหลวงปู่บุตรดา ต่างเร่งเจริญสมณธรรม จนกระทั่งคืนวันหนึ่ง ขณะท่านทั้งสองกำลังสนทนาธรรมกัน หลวงพ่อสงฆ์ถามหลวงปู่ว่า ยังถือวินัยอยู่หรือ หลวงปู่บอก ไม่ถือวินัยได้ยังไง เราจะผ่านของเขียว ต้นไม้ ต้องระวังตัว มันเป็นอุปทาน ทำให้เนิ่นช้าถึง4 พรรษา หลวงพ่อสงฆ์ท่านว่า วินัยมันมีสัตว์มีคนหรือ มันมีแต่เนื้อหนัง กระดูก เห็นคนก็เห็นธรรม หลวงปู่สงฆ์ถามว่า ยังมีตัวอยู่หรือ หลวงปู่ว่า มีตัวสิ ไม่มีตัว จะถือวินัยได้ยังไง วินัยก็คือผู้ถือนั่นเอง เสขิยวัตร75 ท่านบอกว่า เป็นตัวไม่ได้หรอก เนื้อหนัง กระดูก ตับไตไส้พุง มันไม่ใช่ตัวถือวินัย ตัวถือวินัยเป็นธรรม นี่เถียงกันไปเถียงกันมา พอปัญญาบารมีเกิด ตกลงกันว่า เอ๊ะ ไม่มีจริงๆเนาะ ผู้ถือไม่มี มีแต่ระเบียบของธรรมเท่านั้น ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้นี่ พอหยุดความปุ๊บ หลวงพ่อสงฆ์เพ่งมองที่หลวงปู่บุตรดา ท่านวิตกไปว่า หลวงปู่บุตรดาจะตาย เพราะจู่ๆหลวงปู่นิ่งเงียบ ตาลืมค้างอยู่ไม่กระพริบเลย ในตาเบิกโพลง หลวงพ่อสงฆ์ตกใจ หลวงปู่บุตรดาเงียบไปเฉยๆ2 ชั่วโมง ถึงกลับมาพูดได้ หลวงปู่ใช้ปัญญาก็ตัดกิเลสได้ ขณะนั่งสนทนาธรรม หลวงปู่ว่า คนลืมตาตัดก็ต้องลืมตาตัด พวกที่นั่งตัดมันก็ต้องนั่งตัด พวกเดินตัดมันก็ต้องเดินตัด พวกยืนมันก็ต้องยืน อิริยาบถสี่มันได้คนละอย่างกันก็ได้ คือแล้วแต่ว่าใครจะตัดกิเลสได้ขนาดไหน อย่างพระอานนท์ตัดได้ตอนเอนกาย ขณะกำลังจะนอนนั่นเอง ส่วนหลวงปู่อายุไม่พ้น32 ปี ใช้กรรมไม่หมด มันก็ไม่เห็นหน้าโลกุตระ ใช้หนี้กันหมดแล้ว ก็อโหสิกรรม นั่งลืมตาอยู่ก็บรรลุธรรมได้ ขณะนั้นอวิชชาดับหมดเลย รู้สึกสว่างแจ้งขึ้นมาเอง ความไม่มีตัวตนเห็นชัดเจน ทุกอย่างรอบตัวเป็นปรมัตถธรรม ทุกอย่างมันเป็นธรรมหมด ไม่ใช่ของใคร พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ถือเอาเป็นเจ้าของ สัพพัญญูพุทธะ ปัจเจกพุทธะ สาวกพุทธะไม่มีตัวตนหรอก ธรรมะต่างหากที่ทรงไว้ คงอยู่ในจิตของตน กิเลสหลุดไปเอง ชีวิตยังอยู่ แต่มันหยุดโรงงานหมดทั้งโลกเลย ไม่มีใครปรุง ใครแต่ง มันปกติหมด ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ มันปกติหมด คนละหน้าที่กัน ไม่มีใครทำไขว้เขวกัน กายสังขารก็หยุดงาน ตัวจิตสังขารก็หยุดงาน นามรูปมันหยุดหมด ไม่มีสัตว์เกิดสัตว์ตาย ไม่มีใครดีใครชั่ว ถ้ายังถือวินัยปิฎก สุตตปิฎก อวิชชาปิฎก ยังมีตัวอยู่ ยังมีตัวถืออยู่ ถือตัวก็คือตัวธรรมะนั่นแหละ ไม่ถือธรรมเป็นตัว ไม่มีสัตว์มีคน จะมีธรรมะเป็นตัวอีกหรือ กิเลสก็ไม่มีในตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ขันธ์ของกิเลสก็ไม่มีในตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ธาตุของกิเลสก็ไม่มี ธาตุโยเป็นธาตุของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อย่างนี้ มันธาตุไม่มีกิเลส ธาตุไม่ตายนี่ คนละธาตุกันนี่ อ้อ สมุทัย นี่มีนามรูป ทุกขสัจมีนามรูป มรรคสัจมีนามรูป เหมือนนามรูปมีนิโรธสัจรู้แจ้งไปเลย มันดับตั้งแต่กามาสวะ ภวาสวะ ทิฏฐาสวะ อวิชชาสวะ อวิชชาสังโยชน์ อวิชชานุสัยนี้จากวันนี้เอง ซึ่งมันมาอาศัยกันตั้งหลายชาติหลายภพแล้ว ร้อยชาติพันชาติก็เลิกกันวันนี้ หลวงปู่ว่า ท่านเจริญมนุษยธรรม เทวธรรม พรหมธรรม มาตั้งอเนกชาติแล้ว ไม่หลุดออกไปเสียที คราวนี้จะเข้าโลกุตระ มันก็วาง เทกระจาดหมดเท่านั้น สุดชาติของอาสวะของสังโยชน์10 อนุสัย7ออกวันเดียวกันนั่นแหละ เพราะมันเกี่ยวข้องกันมานานแล้ว ใช้หนี้กันหมดแล้ว ก็อโหสิกรรมกันชี วิชชาทำงานต่อ อวิชชาหมดแล้วก็แล้วกัน มันขาดสัตว์บุคคลนี่ ขาดสังโยชน์และอาสวะไม่มีใช้กับเขาแล้ว กามาสวะมันก็ขาดในวันนั้นแหละ อวิชชาสังโยชน์เป็นสภาพไม่รู้ของอกุศลธรรมทั้งหลาย มีอวิชชาเป็นมูลเจตนากรรมเป็นเหตุให้คิดอ่านการกระทำอะไรให้วุ่นตามวงการของอวิชชา ซึ่งมี3ประการ 1. บุญญาภิสังขาร วุ่นจนเกิดบุญขึ้นมา เลื่อมใสพอใจในการประกอบกองการกุศลต่างๆอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ทำให้ได้เป็นมนุษย์ เป็นเทพ16ชั้น หรือเป็นพรหม16ชั้น ซึ่งล้วนแต่อนิจจัง เป็นเหตุให้ติดในวัฏฏะสงสาร เพราะสมบัติเหล่านั้นช่วยให้ออกจากทุกภัยในวัฏฏะสงสารไม่ได้ มีแต่จะชักใยมัดตนให้ติดแน่นอยู่ในสังสารวัฏอันมีภัยใหญ่หลวงโดยถ่ายเดียว ซึ่งซ่อนอยู่เบื้องหลังแห่งสมมุติบุญญาภิสังขาร เป็นกองทุกข์ใหญ่ที่ไม่มีวันสิ้นสุด บัณฑิตผู้มีปัญญาญาณพิจารณาเห็นไตรลักษณ์แล้ว พึงกลัวเป็นนักหนา 2. อบุญญาภิสังขารคือบาป การยินดีทุจริตมีความโลภเป็นเหตุให้ได้เกิดเป็นเปรตอสุรกาย โทสะเป็นเหตุของสัตว์นรก โมหะเป็นเหตุของสัตว์เดรัจฉาน เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารชั้นต่ำ เหมือนทารกเล่นอุจจาระ 3. อเนญชาภิสังขาร พยายามปฏิบัติตนเข้าสู่อรูปภพ ซึ่งเข้าใจเองว่าเป็นโลกอมตะโดยความสำคัญผิด ตัวปรุงแต่งสภาพตั้งมั่นไม่หวั่นไหว โดยคิดว่าเหตุทุกข์เพราะการมีรูปร่างกาย ถ้าไม่มีรูปร่างกายก็หมดทุกข์ คืออรูปฌาน ซึ่งเป็นเพียงแต่ข่มความทุกข์ให้สงบระงับลงชั่วคราวเท่านั้น หาได้ตัดความทุกข์เป็นสมุจเฉทไม่ แม้ว่าอรูปพรหมทั้งหลายจะไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ และไม่มีสิ่งแวดล้อมที่จะทำความเดือดร้อนต่างๆให้เกิดขึ้นก็ตาม แต่ก็ยังหนีความตายไม่ได้ เพราะเมื่ออรูปฌานสมาบัติที่ตนได้ถึงภาวะเสื่อมสลายสิ้นสุดลง เมื่อนั้นย่อมมีความจำเป็นที่จะต้องจุติจากพรหมโลก อรูปภูมิลงมาเกิดเป็นเทวดา หรือเป็นมนุษย์ให้ได้รับทุกข์เดือดร้อนอันเกิดแก่รูปกายเป็นเหตุอีก จนอเนกอนันตกาล ตราบเท่าที่ใจยังพิศวาสหลงไหล ติดหล่มอวิชชาอยู่นั่นเอง หลวงปู่สงฆ์ท่านนั่งเฝ้าหลวงปู่อยู่ตั้ง3 ชั่วโมง บอกนิมนต์เถอะครับ แน่นอนแล้วว่างั้นนะ เช้ามาก็มาถามกันอีก ใครจะเดินหน้าเดินหลัง เอ้า หลวงพ่อสงฆ์ท่านบอกว่า โลกุตตรธรรมแล้ว ต้องไปทางหน้าเขา แต่หลวงปู่บุตรดาว่า หน้าก็หน้าคุณธรรม แต่พรรษาอ่อนต้องเดินหลังสิ ตกลงหลวงปู่เดินตามหลังหลวงพ่อสงฆ์เหมือนเดิม ภายหลังอีกไม่กี่วัน หลวงปู่สงฆ์ซึ่งปรารภความเพียรมาอย่างหนัก ก็ได้มีดวงตาเห็นธรรม ณ ถ้ำภูคาเช่นกัน หลวงปู่สงฆ์เดิมเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ แต่ได้มาบวชที่จังหวัดปราจีนบุรี และได้ธุดงค์จาริกเที่ยวแสวงหาโมกขธรรมเรื่อยมา จนกระทั่งได้พบหลวงปู่ในป่าแถบเทือกเขาภูพาน และได้ร่วมธุดงค์กัน จนได้พบถ้ำภูคาที่อำเภอตาคลี นครสวรรค์ ซึ่งเมื่อก่อนหลวงปู่สงฆ์ท่านติดตำรา ติดธุดงค์13 ติดอ่านหนังสือ พระพุทธรูปห้อยคอหน้าตักตั้งคืบ ใครพูดใครบอกอะไรก็ไม่เชื่อ ถือลูกประคำห้อยคอมา5 ปี ถือไม้เท้า ติดคัมภีร์ใบลาน คัมภีร์กระดาษ ถือรูปนาม พอมารู้สึกตัวก็ไม่ติดละ แต่เมื่อท่านได้บรรลุธรรมก็เลิกหมดเลย ท่านสละสิ่งต่างๆที่มีอยู่ออกหมด โละทิ้งหมด เอาถวายหลวงปู่บุตรดาหมด หลวงปู่ยังได้เอามาฝากไว้ที่วัดสัมพันธวงศ์ ไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไหน ท่านเสียสละภายในออกได้ ภายนอกท่านก็เสียสละได้ บัดนี้ท่านไม่ถือนามถือรูปแล้ว ไม่ถือขันธ์อะไรแล้ว เพราะท่านว่า หลงนาม หลงรูป มันก็หลงเกิดหลงตาย ไม่มีที่สิ้นที่สุดอีกซี่